เอาละสวัสดีครับ วันนี้เราอยู่ในเกม Mistfall Hunter อันนี้เป็นเวอร์ชัน Playtest นะครับ จากที่ดูตัวเกมมันน่าจะเป็น Dungeon Crawler นะ จากที่ผมลองดู ยังไม่มีรายละเอียดตรงอื่นนะ ผมอ่านผ่านๆแวบๆ แต่ภาพมันน่าเล่นดี ระบบ gameplay มันดูน่าสนใจ เอาละครับ ก็ถือว่าคลิปนี้เป็นตัวอย่าง gameplay ก่อนตัดสินใจเล่นแล้วกันนะ เพราะผมคิดว่ามันน่าจะเป็นเกมฟรีนั่นเองนะ เอาละครับ เดี๋ยวเรามาดูระบบดู gameplay พร้อมกันเลยฮะ นี่เพิ่งเข้าเกมมาเลยนะเนี่ย Active User ใช่ไหมนี่ก็มีคลาส Mercenary นั่นเองอะก็จะใช้พวกค้อนแล้วก็ดาบโล่นะ Head on fire make them your slide force เหมือนตัวชนนั่นแหละ จอมเวท Sorcerer Black Arrow Shadow Trick เนี่ยก็คือ Assassin นั่นเองนะ เซียนี่คืออะไรวะ แต่ก็เด็ดไลท์หรอ เหมือนพวกนักบวชนะ ถ้าผมดูไม่ผิดอะโอเค เอา basic เลยกันนะ เป็น Mercenary กัน มีตัวผู้หญิงด้วยเหรอวะ อ๋อ ยังไม่มาเนี่ยตั้งชื่อ B เอ้า ชื่อซ้ำถูกเว้ย
Just how long do you plan on looking at that? Hmm? You can look as much as you like later. Right now,
นกพูดได้เว้ย
you might want to run. The Gylden Mist is coming.
อะไรมาก็ไม่รู้นะทำไมเราต้องวิ่งวะ ภาพถือว่าสวยนะ อันนี้คือผมไม่ได้ปรับ คือเกม set up มาให้ ขอดูก่อน เป็น setting audio มันปรับให้ผมเป็น high นะ โอเค ไม่มีนี่ไม่มีบอกหรอก ขอดูก่อน FPS อะ เกมใช่ไหม ยังไม่มีบอกคีย์บอร์ดไลฟ์วิดีโอ frame rate รีวิว อ่ะ เล่นเลยแล้วกัน เบอร์1คือดาบโล่เบอร์2คือคอโด <laughs> ใส่ไว้ข้างหลังได้ไงวะ โอเค ดาบโล่กันนะน่าจะ basic ไป WS move อันเนี้ย ทางตันนั่นเองนะ นี่คือให้เก็บของปะมันมีประกายออกมาวะ โอเค ไม่มีอะไรทั้งนั้นอะ จ้ำกระโดดนะข้ามสิ่งกีดขวาง
Here.
แล้วก็ให้หมอบก็คือ
Not bad. Come on.
นกมันน่ารักเว้ย ไปต่อเลย เสียงอะไรก้องแก้ง อ่ะให้เราทำอะไร ฟัน F open ถูกแล้ว ไอการโหลดเปอร์เซ็นต์อย่างเงี้ย Dungeon Crawler ชัวร์ให้เราเสียเวลาในการทำสักอย่างหนึ่งนะ เอาไอ้เหี้ย เดี๋ยวย่อนะ
After the mistfall, the corroded are all over the place.
นี่ อะไรอ่ะ
You need to armor up.
เจอศพให้เก็บว่ะ เอามาอัพเนี่ย
This poor fellow won't be needing this anymore.
Looting
Take them.
ฮะ มันมีระบบ loot ใช่ไหม แล้วก็ใส่ของใน hotkey นั่นเองนะ นี่คือยาไม่รู้โอเค3 4 5ขวานเฟี้ยงเหรอโอเคเบอร์5กันนะขวานเฟี้ยง นี่คืออะไรทางขึ้นเหรอ
Have you used a healing elixir?
สอนเราฮิวก่อน
No? Then get to it.
ถ้าไม่ฮิวไม่ให้ขึ้นเลยนะโอเค โอเค ดอทกดชิปปั๊บปั๊บใช้ได้เนี่ย เดี๋ยวมาเก็บเกาะก่อนนะ ไม่เก็บนี่เสียหายเลย ไหนวะ เลซินเหรอทำไมวะ โอเคตรงนี้น่าจะให้เราสู้เลยสักอย่างหนึ่ง ดูถูกบล็อกนี่ไง Card Description Mercenary ใช่ไหมEngage enemy in close combat ก็คือสู้ระยะประชิดนั่นเองนะแล้วก็ยอดเยี่ยมในการใช้ดาบโล่กับค้อน มันบอกว่าสลับอาวุธเหรอเพื่อเปลี่ยน skill ต้องดูถ้าเกมมันมี
Right on cue.
combo เปลี่ยนอาวุธถือว่าดีนะ
Take it down.
มันไม่มีคอมโบเปลี่ยนอาวุธนั่นเองอะ
Do I have to spell it out for you?
โด
Use your brain, not just your hands.
ค้อน มันไม่มีกันนะ โหล energy ได้ไงวะ โดค้อนนี่มันของจริงจริงๆ โอ
Do I have to spell it out for you?
้โหดเว้ย
Use your brain, not just your hands.
อ๋อ นี่มัน สอนเราอยู่นะ มันให้บล็อก มา โอเค ผ่านเงื่อนไขละ มา ถ้าใช้ค้อนนี่มันเหมือนเป็นท่าไกลนะ โอ้ค้อนนี่มันโกงดีเหมือนกันนะเนี่ย ให้ระบบสู้ทำดีนะ ไม่ได้แบบกองแกงกองแกงแข็งแข็งนะ ถ้าเราตายใช่ไหมเราจะเสียไอเทมทุกอย่างที่เราแบกมากับตัวนั่นเองนะ โอเค dungeon crawler นั่นแหละ ฟันธง จ้ะ รู้แล้ว
You still have a warrior in you, but that alone does not make you a Gylden Hunter.
โอ้ ใส่ของเปลี่ยนด้วย นี่ มันเกมในฝันเลยนะ
Go forth
เนี่ย ใส่ของเปลี่ยนอะ
and prove your mettle, or die again and become one of those corroded.
เป็นไงต่อ Scavenger เศษซากหนังนั่นเองนะ เปลี่ยนอาวุธเอาอาจจะต้องเป็นไปตั้ง hotkey วันหลังนะ เพื่อให้เล่นมันลื่นขึ้น โอ้ นี่คืออะไร มา ไม่มีปุ่มล็อกนะ monster มันจะตีครั้งเดียว ค้อนแม่งเลอะเทอะตรงมันตีมันแคบนั่นเองนะ ถ้าชาร์จมันจะเป็นตัวทองอะ โดอ๋อค้อนมันตีไกลเว้ย เนี่ย สุดยอด ระหว่างเราชาร์จเรากิ้งหลบได้บ่ ไม่ได้ ค้อนก็เอาไว้เปิดนั่นแหละ Guided Mist คืออะไร Guided Mist ก็คือวงบีบนั่นเองนะ ก็จะลดเลือดไปเรื่อยๆนั่นแหละ โอเค โอเค กด M เพื่อเปิดแผนที่ ดีว่ะ น่าเล่น <laughs> ผมชอบเราใส่ของแล้วเปลี่ยนเนี่ย อุ๊ยจำเวท ทำอะไรอ่ะ ช้าไปน้อง โอ้โดนอย่างนี้ตายอย่างเดียวครับ ดีนะเราหมุนของแล้วด้วยเจ็ดโดใส่ของแล้วเปลี่ยนนี่แหละ นี่เกมในฝันสมัยเด็กแล้วเนี่ยใส่ของแล้วเปลี่ยน นี่ต้องตื่นขึ้นมา แต่เหมือนดาบโล่มันจะเล่นง่ายกว่าเพราะมันตั้งรับในตัวได้นั่นเอง Throwing Dagger ลองดูเบอร์3ของอยู่ข้างบนไว้ แล้วมันดียังไงวะ มันไม่มีฟันเบาฟันหนักนะมีแค่ตีปกติ ผมเพิ่งเห็น skill นี่หว่า มันคลิกขวาคือการกด Q ในคือ skill โอ้ E อ่ะ E คืออะไร อ๋อเราเพิ่งมาเห็นนะขอลองก่อนดิ คลิกขวาคือ Q อ่ะ โดถ้าค้อนมันโหดเหมือนกันเว้ย มันก็ใหญ่ใช้แค่ Q กับ E นะ มา เป็นแสงนำทางฮะแต่เราจะไปเอาของไว้ กดชิปวิ่งเร็ววะชิปเป็นแดชหลบนี่เนี่ย โอ้ยา ฮิวใหญ่
Don't miss out on shinies like that springhorn on the altar.
Pick up the spring horn
Go check it out.
ไปเอาทำไมวะ spring horn เอาไปทำไม เชี่ยตกใจ อุ้ย ทำได้ดี โอ้ เป็นไง ถ้า energy หมดเราจะเข้าสถานะ exhaust นะ คืออ่อนล้าไง ส้นตีนครับ ใช้ skill ได้นิดเดียวเองฮะ ใช้ Q หน่อยดิ Q cooldown ว่ะ 2 1เหมือนค้อนมาเล่นแล้วมันเปลืองตัวไป ไกเด้นบัตรป่ะ นี่อะไรอ่ะ นาซูไลท์นี่คือแร่อะไรเงี้ย ก็กำลังจะโดนบีบแล้ว ไป Press R to drink from the spring horn to recover a large amount of health อ๋อเหรอ Shadow ดาบเรามันเป็นสีแดงได้ไงวะ อ่ะ นี่คืออะไรอ่ะ มีเสียงเหรอ เปิดมาล่อก่อน กุย เอ้ ฟันแบบนี้แหละง่ายสุดๆ ก็ throwing axe เอาไหม วางซ้อนไม่ได้ด้วยนะ Wooding เหรอ follow the ring ฮะ follow the ringing sound คือไปหา the wooding wooding คืออะไรวะ wooding คืออะไร sound of return อ๋อ เหมือนเป็นกระดิ่งนะ กระดิ่งเพื่อใช้กลับบ้านนั่นเอง แค่นั้นแหละ
Almost out.
ไม่เชื่อตกใจ
Defeat that shorty and claim the soul of return.
ไอ้สัตว์เอ้ยถ้า นี่คืออะไร ฮิวเหรอ ไม่ค่อยเก่งนะน้องกระดิ่งอ่ะ เอามานี่ Sound of Return นี่ กดตัว H ว้าวกลับบ้าน ต้องไปแอบสั่นนะเด็ก งั้นโดนเขากระทืบ โอ้ยังกว่าจะเดินเข้าประตูอีก เย้ ระบบต่อสู้ทำดีนะ ผมว่าเวลาตีมันดูสนุกดี นี่เดี๋ยวไปดูตัว gameplay หลักๆแล้วกันนะ เมลก็จะมีของให้นั่นเองนะ เอาน้ำยามา เผื่อเราจนหาของไม่ได้แล้วมั้ง เลเวล1 B base server ใช่ไหมก็ต้องเซิร์ฟเวอร์นี้แหละ skill อ่ะ มีอัพใช่ไหม skill equip เขาดูก่อนนะ แล้วก็ weapon skill ก็เราเลือกได้เหมือนกันนะ เลือกได้เหรอ จริงปะ คลิกขวากับคลิกซ้ายนั่นเองนะ คลิกซ้ายคือโจมตีธรรมดาละ อ๋อ กดชาร์จแทงเหรอวะ อ๋อ ถ้าเราตีศัตรูครบ5ครั้งเราแทงได้นะ <laughs> ยังไม่บอกเนาะ ตี2ครั้ง โอเคบอก dash มีแค่นี้ยังไม่มีอันอื่นต้องปลดล็อกต่อเมื่อเวล3ค้อนอ่ะ ค้อนก็ให้กดค้างเพื่อไปใช่ไหมจะได้ super armor effect นั่นเองนะ อันเนี้ย ability คืออะไร ต้องปล่อยแสงเหรอ Light Strike อ่ะ Chaining อ่ะ อ๋อเหรอ ระบบต่อสู้ก็ทำดีนะ มีการ chain ท่า เดี๋ยวไว้ค่อยมาศึกษากันนะ อันนี้เอาเป็น basic ไปดูก่อน แล้วก็มี talent ให้อัพนะ talent เราจะ point มาจากไหนวะ มีหลายสายอยู่ Mercenary Iron Will อ๋อ Sword and Shield Weapon Mastery มีให้เลือกนะ กดได้เลยปะ Talent Point เราไม่มีนั่นเองนะ อันเป็น Sword and Shield Block Mastery ผมว่าบล็อกมันก็จะมี parry นั่นเองนะ นี่ไง Perfect Block เนี่ย อันนี้น่าสนใจ ไม่พอเว้ย อันนี้ก็คือ โรงเก็บของนั่นเอง Warehouse กดโอนยังไงวะ ทำไม ได้เด็ เอายามไป ขวานเฟี้ยงไม่ใครใช้หรอก อันนี้ใช้ไม่ได้ไหม shop อะซื้อของ แคมป์ แคมป์คืออะไรอะ อ๋อ เอาของมาอัพบ้านนี่เองนะ แคมป์คือบ้านเรา อัพ เราต้องเก็บหินในนี้5อันนะ leaderboard มา ดูนี่มันมีคร่าวๆเท่านี้นะ เดี๋ยวไว้เกมมันเปิดจริงเดี๋ยวผมมาทำคลิปให้กัน ถ้าผมยังเล่นอยู่นะ หรือว่าแต่น่าจะเล่นนะเกมดูสนุกดี Solo Matchmaking เหรอ Training Ground Solo Matchmaking ขอโซโล่แล้วกัน เดี๋ยว item carry will load to you เอามาดิ จะเจอคนโหดๆเลยเหรอ เกมแรกอะไม่น่ามั้ง ขอใช้ดาบก่อนนะ มันบอกว่าฟัน5ครั้งแทงได้ใช่ไหม นี่คือความเทพเลย F open นี่คือจุดเกิดใช่ไหม มาดิ ดิ มาดิ ป้า ครบ5ครั้งยัง ยังมีผีตัวไงยังนอนอยู่ ยังไม่รู้เรื่อง สุดท้ายก็ต้องเก็บหมดอยู่ดีนะ นี่เป็นไงแทงได้แล้ว ทำได้แค่นี้เหรอจ๊ะ ของมันเหมือนมันโหลดเข้าตัวช้าหรือว่าเป็นเพราะเราเล่นเซิร์ฟที่มัน delay ก็ไม่รู้นะ แป๊บเดียวของจะเต็มแล้วอ่ะ เกมแม่งไม่มีปุ่มวิ่งเหรอวะ อันนี้เปิดใช่ ไปกลางนะ อุ้ยตกใจ โอเคท่านี้คือฟันทะลุเกาะวะ ใช้เบอร์4กินยา อ๋อ นี่ทหารเวทเหรอ เจอกันได้เนาะ ใครตีหลังเราวะโดนอะไรวะ แหวนหลบเหรอ ดีนะระหว่างนี้หมุนของได้ด้วย Silver Bow เก็บมา เรามาเพื่อรูทอยู่แล้ว Decorate Ring อ้าวเยี่ยม นี่คืออะไร อุ้ย ทำไมมันถึงมีลิงก์กันวะอ๋อไอหีบนี่ต้องเป็นวาร์ปแน่เลย นี่บอสเหรอ ตายสักที เป้เราเต็มแล้วนะมันมีสถานะบอก เริ่มหนักกันเลย เอาของหนักๆทิ้งไป G discard นี่ไม่ให้ตั้งตัว ต้องเรียนนี้ monster มีเยอะนะ ออกทางไหนวะเนี่ย ถ้าวิ่งเด็กเจอแมวอะ รองเท้าอ่ะ การ์ดบูทเหมือนจะดีกว่านะบวก4 แท็ก35 Max HP ไว้ทิ้งไป ขอค้อนบ้างดีกว่า ทางเริ่มปิดแล้ว เอ๊ะมันใช้ยังไงวะ โอ้ ไอ้นี่มีสัญลักษณ์นี้ด้วย ตรงนี้คืออะไรวะ โอ้ยที่มันชอบทุบไม่โดน ทุบหนึ่ง ไอ้ค้อนมันจบดีนะเล่นแรงเล่นแรงๆเร็วๆอ่ะ ใช่ หายเนี่ยอะไรวะ ไอ้ เหี้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย อ๋อ แม่งมีแอสซินอยู่ จะออกยังไงดีกว่า อ๋อไม่เล่นอะไรกันนั่นน่ะ ไอ้เหลืองๆลอยๆนี่คืออะไรวะยังไม่รู้หรอ อ๋อเหลืองๆลอยๆมันมีค่าเงินของมันนั่นเองไง อยากกลับบ้านแล้วอ่ะกลับไงวะ กดออกดูดิ อ๋อมีห้องบอสด้วยนะ เราอยู่ไหนดีกว่า โอ้เราอยู่ตั้งไกล เราต้องเข้าตรงนี้นะ โอเค มีคนสั่นกระดิ่งนะใช่ไหมนี่คือเขากลับ แมปมันกว้างอยู่นะไม่ค่อยเจอกันนะ เอากดผิด มีศพที่เก็บนี่แหละ อุ้ยเยอะว่ะ นี่แหละสิ่งที่เราต้องการนะ Stone Brick เนี่ย น้ำยาฮิวก็เอา เหยียบตายป่ะไอ้เชี่ยเหยียบเป็นพิษ โอเควิ่งผ่านไปเลยนะเป็นเหมือนกับดัก ทางออกมันอยู่ไหนวะ ผมว่าเราจะต้องเดินไปนี่ที่สปิดที่ตรงนี้ ไหนวะโอเคอยู่ข้างหน้า ไปทางนี้ กดใช้ยาเบอร์4มันเล่นอะไรกันวะ ได้ยินเสียงคนอยู่ข้างแล้ว <coughs> ไม่ไกลเกินรอ โดไอ้เชี่ยบอสหรอวะ อุ้ย เกินไปเกินไป เกินไป กูจะตายแล้ว <laughs> ใช่เหรอวะ ผมว่ามันเก่งเกินไปเว้ย สู้ไม่ได้เลยอ่ะ โอ้ตามมาเอา เกมพวกนี้ไม่จำเป็นต้องสู้ทุกศึกนะเอาเป็น survivor พอ อย่า ปล่อยฉันไปปล่อยฉันไป เดินมาแล้วเว้ย นี่คืออะไร เห็นจะจะ นี่คืออะไร ดูคนอื่นเล่นเหรอ อ๋อ เราต้องไปหาวูดลิงวูดลิงเนี่ยมันกำลังจะเข้ามานะวูดลิงยูเฟนเทอร์ไอคนนี้มันไม่เล่นนั่นเองนะ Return lobby ขออีกทีแล้วกัน <coughs> ก็ เอาไงดีนะ ก็ถ้าเกิดคลิปจะได้ไม่ยาวไปก็ให้ผมสรุปแค่นี้แล้วกันนะ จากที่ดูเป็น Dungeon Crawler นั่นแหละ แต่ระบบ เขาเรียกว่าระบบต่อสู้มันก็ทำดูสนุกดีนะ และยังมีเขาเรียกว่ายังมีอีกหลายคลาสที่ยังไม่ได้ลองเล่นนะ ใครอยากลองเล่นเดี๋ยวผมทิ้งลิงก์ไว้ให้แล้วกันนะ ถ้าโดยส่วนตัวผมว่า ตัวเกมมันดูน่าสนใจดีนั่นแหละ <coughs> เพราะคือมันไม่แข็งอะ่ะ มันไม่แข็งเหมือนเกมอื่นนะ ผมว่าเกมนี้มันยังดูระบบต่อสู้มันยังดูลื่นไหลหน่อย แล้วยังมีเขาเรียกว่า ตัวอัพ skill อีกอะมันมีข้อมูลอีกเยอะ น่าสนใจดี เอาละครับสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ